สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผม Fjmasters วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเล่น Yan นะครับ ใน rank bronze จนถึง Supreme นะครับ โปรดติดตามรับชมต่อไปได้เลยนะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของเซตของ Yan นะครับ ในการออกของของ Yan เนี่ยผมจะออกเริ่มเป็นเซตป่าก่อนนะครับขั้นแรกครับ ตอนเริ่มเกมเราก็จะออกของเซตนี้ก่อนครับ Hunter Knife เพื่อการเริ่มต้นเกมครับเหมือนอีกแล้ว ต่อไปครับหลังจากที่เราฟาร์มไปสักพักหนึ่งแล้วก็ออกเป็นเซตนี้ครับ เพราะว่าการเอฟเฟกต์เผาได้ สามารถเผาศัตรูได้แล้วก็ถึกขึ้น เพราะว่าเผื่อตอนที่เราสู้กับศัตรูเนี่ย เวลาเราจะบวก fight กับศัตรูเราจะได้ถึกขึ้นและสามารถเผาศัตรูได้เพื่อสร้าง damage ครับนี่ความคิดส่วนตัวผมนะ ผมไม่ได้เอามาจากใครนะครับ ต่อไปครับ หลังจากที่เราออกของนี้เสร็จครับ เราก็จะออกรองเท้านี่ครับ เหมือนเดิมครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่บวกสามสิบ แต่หลังจากที่เราได้เรามีเงินเยอะขึ้นฟาร์มเราไปฟาร์มแล้วช่วยเพื่อนแล้ว เราก็จะออกเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ครับ เพื่อกันตัวที่สร้างขัด ซี ซี และจังหวะได้ ต่อไปครับ หลังจากที่เราฟาร์มเสร็จแล้วผมคิดว่าเราออกของนี้ก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นนักแข่งเนี่ยเขาก็จะออกนี่ แต่ว่าถ้าเป็นฉบับนักแข่งนะครับเขาก็จะออกนี่เซตนี้ก่อนแล้วก็เพื่อเร่งประสิทธิภาพ damage ครับ เพื่อเร่งประสิทธิภาพ damage ให้แรงขึ้น แล้วค่อยออกเป็นค่อยออกเป็นเดวิทาครับ เพื่อเพื่อเพื่อ stack และอึดขึ้นและเผาแรงขึ้น แต่ผมคิดว่าออกนี้ก่อนก็ได้ครับ ให้เป็นเซตผู้มือใหม่นะครับ ต่อไปครับ เราก็จะออกเป็นมุรามาสะครับ มุรามาสะจะเพิ่มพลังโจมตี เจ็ดสิบห้า และเพิ่มลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์และ skill ติดตัวเนี่ยจะเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะนี่สำคัญมากสำหรับ Yan Yan เนี่ยจะเน้นเจาะเกราะเพราะว่า ulti Yan จะเจาะเกราะสูงสุดถ้าเลเวลหนึ่งจะเกาะเกราะจะเจาะเกราะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเลเวลสองจะเจาะเกราะเกราะได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเลเวลสามเจาะเกราะได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเพิ่มเพิ่มอีกมุรามาสะก็จะเจาะเกราะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นรวมเป็น แปดสิบ แล้วก็พลังแฝงของของ Yan เนี่ย ก็จะอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับเจาะเกราะเยอะมากเลยนะครับก็เลยแนะนำว่าให้ไปออกเจาะเกราะหรือบางคนก็จะออกเป็นนี่ครับ Spiral of Longitude เพื่อเร่ง damage ให้กับโจมตี เพราะตอน Yan เนี่ยกว่าของจะมาเนี่ย ก็รวมไปประมาณ late game ครับหรือของ ulti level จะมาต้องเป็น late game Yan เป็นตัวช่วง late game นะครับ ก็เลยถ้าเป็นลูกช่วยแบบสู้กลางกลางเกมต้นเกมได้ ก็ออกของเป็นนี้เซตนี้ก่อนก็ได้ครับ อันนี้จากจากที่ผมเห็นนะครับ เพราะว่าสเปียร์บวกพลังโจมตี แปดสิบ ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่ามุรามาสะอีกนะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สกิลติดตัว Armor Breaker การโจมตีจะลดเกราะศัตรูลง หกสิบ หน่วยสูงสุด สี่ ครั้ง เป็นเวลา ห้า วินาที ก็สามารถลดเกราะแล้วก็สกิลลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าคุ้มนะครับ ใครที่ออกเกราะนี้ก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าใครที่อยากเจาะเกราะแรงๆเนี่ยก็ใส่มุรามาสะก่อนก็ได้ครับ หลังจากที่เราเจาะเกราะเสร็จครับ เราก็จะออกเป็นโอมิอาร์มครับเพื่อเร่งการโจมตีให้แรงขึ้นเร่ง damage ให้แรงขึ้น เพราะโอมิอาร์มจะบวกพลังโจมตี เจ็ดสิบ เพิ่มความเร็วโจมเพิ่มความเร็วโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว cooldown สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกพลังชีวิต หกร้อยนะครับ เพื่อให้เร่ง damage ให้แรงขึ้น สกิลติดตัว Five Force หลังจากที่ฮีโร่ใช้สกิลจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับการโจมตีปกติครั้งต่อไป ซี ดี สอง วิ สกิลติดตัว Speed Up เมื่อทำการโจมตีปกติรับความเร็วเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นตัวที่สามารถไล่ได้ ไล่ศัตรูที่เลือดน้อย แล้วก็เพิ่มตาดีหลังจากที่เราใช้สกิลได้ ถือว่าถือว่าดีนะครับอุมิอาคือเร่ง damage ให้แรงขึ้นจากนั้นครับสิ่งที่สำคัญมากๆในการเร่ง damage ก็คือเฟนิทูธหรือดาบแดงครับ ถ้าเซตเซตป่านะครับ ก็จะออกเป็นฟินิทูธจะเพิ่มพลังดีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แนะนำว่าให้ออกนี้ครับถ้าเป็น late game นะครับ ต่อไปครับถ้าใครกลัวตาย ก็ออกเป็นเกราะเกิดครับเกราะเกิดจะสามารถใช้ได้สูงสุด สอง ครั้ง หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือ หลังจากที่เราใช้เกราะเกิดเสร็จแล้ว เราก็ใช้เป็นเคียวต่อก็ได้ครับ เคียวก็จะกันเป็นอมตะและวิ่งเร็วขึ้นเป็นเวลาหนึ่งวินะครับ ถือว่าก็คุ้มไหมครับ ก็เผื่อกันตายนะครับ ถ้าถ้าสมมติว่าใครแบบอยากให้เร่ง damage มากขึ้น แล้วก็จะออกเป็นสเปียร์ลองกินุสก็ได้ครับ หรือถ้าที่ผมเห็นเซตที่คนเห็นก็จะออกเป็นดาบคลีครับ เพราะว่าถ้าหยาดคลีเนี่ย ผมคิดว่ามันจะแรงไหมแรงครับ แต่เราต้องโอกาสติดคลีให้มากขึ้นด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่สามารถติดคลีได้หรือติดคลีน้อยผมว่าให้นำให้ออกเป็นสเปียร์ลองกินุสนะครับ จะดีกว่า หรือว่าถ้าใครอยากให้ damage แรงๆขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าก็ออกเป็นถ้าใครว่ามีตัวที่เพิ่มเลือดฮิวเลือดแบบต่อเนื่องดูดเลือดได้ก็ออกเป็นดาบตัดเลือดนะครับ เพราะว่าดาบตัดเลือดสามารถตัดเลือดได้ถึงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ตัดเลือดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าคุ้มนะครับ ดี อย่างเช่นเราเจอทาร่าเนี่ย เราออกตัดเลือดเลยครับ ต่อไปนะครับ หรือว่าถ้าถ้าสมมติว่าใครอยากออกเซตแบบมาตรฐานก็เซตนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่คือเซตของป่าของ yan นะครับ ต่อไปครับเป็นเซต ออฟเลน หรือ Dark Slayer นะครับ เซต ออฟเลน เนี่ยเป็นเซตที่เราต้องมาต่อสู้เดี่ยวๆในทางศัตรูในทางสาย ออฟเลน หรือ Dark Slayer ขั้นแรกครับเราจะออกของเป็น รองเท้ากัน ซี ซี ครับ เพราะว่าศัตรูที่สามารถโจมตีสามารถสร้าง ซี ซี ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวศัตรูที่สามารถสร้าง ซี ซี เราถ้าเราไม่อยากโดนขัดเยอะหรือสู้สู้นานๆเนี่ยเราก็ใส่เป็นรองเท้ากัน ซี ซี ครับ จากนั้นต่อไปเนี่ย เราก็จะออกของเป็น Spear of Longinus ครับ หรือถ้ามีแบบสำหรับผมนะ ก็จะออกเป็นมุรามาสะก่อนแล้วค่อย Spear of Longinus ครับ เพราะว่าอะไรเพื่อเร่ง damage ให้มุรามาสะสามารถเจาะเกราะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยออกเป็นนี่ก่อน หรือใครจะสลับกันก็ได้ครับ ใครจะสลับกันก็ได้ ไม่ไม่ไม่ผิดครับ ต่อไปครับ หรือว่าจะหลังจากที่เราถ้าเราเจอตัวที่สามารถเพิ่มเลือดดูดเลือด หรือว่าเพิ่มเลือดได้มากขึ้นเนี่ย ก็ออกเป็น Curse of Death ครับ หรือว่าดาบตัดเลือด เพื่อให้เราสามารถตัดเลือดและสามารถให้เขาเนี่ยลดการฟื้นฟูน้อยลง ก็เลยแนะนำให้นี้ แต่ถ้าเราเจอแบบเน้น damage เนี่ยก็คือใส่นี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยออกเป็นดาบตัดเลือด หลังจากที่เราออกสามสิ่งนี้ ถือว่าสู้กับตัวที่แท้งได้สบายมาก yan นี่เหมาะกับการสู้กับแท้งถ้า carry ที่ระยะไกลๆและหนีได้ yan นี่ผมว่าไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้สู้นะครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้าคุณดักพุ่มและสามารถสร้าง ซี ซี ขัดได้ อันนี้คือแนะนำนะครับ ต่อไปครับ เราจะออกเป็น Omni Arms เพื่อเร่ง damage นะครับ เพื่อ damage แรงขึ้น หรือว่าควรจะออกเป็น เป็นดาบคีครับ เพื่อเร่ง damage อีกเช่นเคยครับ แต่ว่าผมย้ำนะครับ คนที่จะออกดาบคีได้ต้องมี cri ให้แรงขึ้นก่อน มีโอกาสติด cri ให้แรงขึ้นด้วย ถ้าติด cri ได้ดีตี cri ได้แรง ก็แนะนำให้ออกเซตนี้ครับ ออก cri ได้เลย แต่ถ้าใครที่อยากให้เล่นแต่นี่ไม่ต้องติด cri ก็แนะนำให้ออกนี้ครับ และส่วนสุดท้ายเนี่ย ให้ออกเป็นดาบแดงครับ หรือถ้าใครตัวตาย ก็ออกเป็นก่อเกิดก็ได้ครับ หรือจะออกเป็นเคียวก็ได้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครไปคิดว่าเออเราไม่กลัวตายเราถึกอยู่แล้วก็ใส่เป็นเซตนี้หรือแบบหนึ่งครับที่ผมเห็นนะครับ เขาก็จะออกเป็นเซตนี้ครับ Frost Cape เพราะ Frost Cape จะลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกบวกเกราะสองร้อย แล้วบวกพลังชีวิตแปดร้อย Frost Cape หลังหลังใช้ skill การโจมตีปกติถัดไปจะลดความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อแบบตัวที่เราจะลังไล่หรือโจมตีเพื่อไม่ให้เขาหนีง่ายนะครับ เขาจะติด slow มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ level up สองร้อยยี่สิบ ซี ดี สามวิ ถือว่าเป็นตัวที่สามารถลดเกราะได้ แต่ว่าจะไม่ถึกเท่า ถึกเท่านี่ครับ เกราะ slow ครับ เสื้อ slow กับเกราะ slow ง่ายๆครับ แต่เสื้อจะออกจะถึกกว่า แต่นี่ถ้าใครที่จะใช้ slow เน้น slow ก็ออกคนนี้ก็ได้ครับ อ่ะอย่างนี้ ถ้าใครเจอตัวที่สายเวทเยอะๆ แล้วก็ออกเป็น ทอยครับ ออกทอยก็ได้ครับ เพราะว่าหรือว่าจะเป็นออกก่อนอุมิอาร์มก็ได้ครับ แล้วแต่เลย ถ้าเราเจอสายเวทนะครับ แค่นี้ครับคือเซตของ yan ออฟเลนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเซตของ rune ของ yan นะครับ rune ของ yan เนี่ยเป็นเซตที่เกี่ยวกับ fighter นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อถ้าเป็นเซตแรกเซตแดงก็คือ Onslaught ครับ บวกพลังโจมตีบวกสองเจาะเกราะ สามจุดหก ที่ผมบอกนะครับ yan เป็นตัวที่เจาะเกราะเน้นเจาะเกราะนะครับ เพราะว่าเจาะเกราะมาจากอะไรมาจาก skill ultimate นะครับ ต่อไปครับให้ออกมาประมาณแปดชิ้น แปดชิ้นตามนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น Rampage อัตราสอง สอง สองชิ้น สองอันก็ได้ครับ เพิ่มอัตรา Critical บวก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย Critical บวก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แนะนำว่าที่ผมเคยบอกในตัวของเซตไอเทมนะครับ ก็คือ ถ้า yan ไม่ติดคีก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องออกก็ได้ครับ นี่แล้วแต่คนนะ ว่าจะออกสไตล์ไหน หรือว่าจะออกหมดเลยก็ได้ครับ นี่ผมไม่ผมไม่ว่านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันมีน้ำชาอยู่ในนี้
ต่อต่อไปครับ
ใช่ไหมเนี่ย
เซตทางซ้ายเซตสีฟ้านะครับ
น้ำอ้อยไหมเนี่ย
เป็นดอก Dragon Claw ครับ บวกพลังโจมตี ศูนย์จุดเก้า และเจาะเกราะ หกจุดสี่ นี่คือเซตสำหรับ fighter ตัวทั่วไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเซตของ Assassinate เซตเซตม่วง จะมี Assassinate บวกพลังโจมตี หนึ่งจุดหก และความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาไว้สลับไล่ศัตรูหรือว่าจะจัดการศัตรูเมื่อศัตรูหนีเรานะครับ จะได้วิ่งวิ่งไล่ไล่เขาทันนะครับ ต่อไปครับจะเป็นเซต Spirit Spirit นี่สำคัญมาก เพราะความเร็วที่บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับความเร็วโจมตีบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้วิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ตีเขาไวขึ้นนะครับ นี่คือเซตของ yan นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสอนคอมโบของ yan นะครับ ขั้นแรกครับ yan เนี่ยจะเป็น skill ที่ต้อง เวลาเวลาจะเข้า fight เข้าออกนะครับ ควรจะใช้เป็น skill สองเสมอนะครับ เพราะว่าเพราะตอนที่ yan เป็นตัวที่เข้าเข้ายากออกยากนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ ถ้ามี ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยเป็นตัวที่ถ้าเข้า fight แล้วก็เข้า fight เลย แล้วก็จะมีโอกาสที่จะตายได้ง่ายนะครับ ก็เลยต้องแนะนำว่าให้ออก skill สองเพื่อเป็นการผ่อนบ้างผ่อนในการเคลื่อนที่บ้างนะครับ เพื่อจะได้ออกจากวง fight ได้ดี หรือว่าถ้าเป็น skill หนึ่งก็คือการทุบเสริม damage นะครับให้แรงขึ้น ต่อไปนะครับ ตอนที่เรา combo yan ก็มีอย่างนี้ครับเก็บ stack ก่อน ตอนที่เรามี ulti นะครับ ตีตีธรรมดาไปนะครับเราจะสังเกตว่าหลอดของ ulti ของ yan จะจะจะลดเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราต่อก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับแค่นี้ครับ นี่คือคอมโบมูลาดแต่คอมโบเออขอโทษครับ คอมโบของ yan นะครับ ต่อไปครับถ้าเราจะให้หลานลำนานขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น เราก็ควรที่จะมีของก่อนนะครับของก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ดูสิครับลองลองจับเวลาดูนะครับว่าจะได้เวลากี่ กี่วิกันนะครับหรือกี่นาที สามสองหนึ่ง โคตรนาน อุ้ยยังได้อีก อุ้ยได้อีก ประมาณนี้นะครับโอ้โห ถือว่านานมากเลยนะครับแต่อะอ่ะอีกแบบหนึ่งครับถ้าเราไปเอา บัฟฟ้าเพื่อลด cooldown นะครับ นะครับ จะได้กี่วินะครับ จับเวลาด้วยนะครับ หรือว่าผมจะจับเวลาเองก็ไม่รู้โอเค สามสองหนึ่ง สู้ๆไป โคตรนาน โอ้โหหลอด โอ้มันไม่นานจังเลย ลำลำแทงตายตั้งนานแล้ว ลำแทงโคตร โหด ลำแทงตายแล้ว ดีเดียวจะหมดแล้ว โอ้โคตรนาน วัดประมวลแล้วแบบ อุ้ยนางได้อีก โอ้ โอ้ยได้อีก ได้อีกครับหืมเกินไป โอเค โอ้ฮะ โอเคครับโอ้เมื่อกี้มันน่าจะเป็นบั๊กนะครับ เห็นไหมครับนานมากเลยใช่ไหมครับ คอมโบดับพุ่มเราควรที่จะใช้ อันนี้ก่อนกันนะครับอันนี้ผมก็ว่านี่ทำยังไงก็เหมือนนี้ครับเวลาเราจะเปลี่ยน skill ทุกครั้ง ถ้าเราจะเปลี่ยน skill ทุกครั้งนะครับ ถ้าเรากด skill หนึ่งก่อนถ้าสมมติว่าเราจะทำให้เป็น stack สีส้ม เราควรจะกด skill หนึ่งก่อนครับแต่ถ้าเราจะทำให้เป็น stack สีฟ้าเราควรกด skill สองก่อนและกด skill หนึ่ง แต่ถ้าถ้าที่ผมจะสอนครับ combo ดับพุ่มให้กดไปให้เป็น stack สีฟ้าก่อนครับนี่ combo ดังนี้ครับ นี่ตาผมนะครับ เอาน้ำมามานาหมดไอพี่ โอเค โอเคครับ กินน้ำมาหมดนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ว่านี่คือคอมโบดังนี้นะครับ
พอดีลงคลิปใหม่นะครับ ก็ขอโทษทีนะที่ลงคลิปใหม่ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนการเดินเกมของ Yan นะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราควรที่จะอัพ skill สองเป็นอันดับแรก และจากนั้นก็ไปฟาร์ม buff ฟ้าหรือ buff แดงก็ได้ครับ ฟาร์มสอง ทำ ทั้งสองตอนก็ได้ครับแล้วก็จากนั้นก็ฆ่าศัตรูให้หมดครับเออ เออขอขอเส้นยอในนาคอสเออล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอุ้ยโดนเซจาร่า ขอ ขอฆ่าหน่อยครับโอเค เอาละไหนโจ๊กเกอร์ว่าโอเคเอาโดนล้าซะงั้นโอเค ไม่เป็นไรครับ ผมก็กำลังจะไป ไปฟาร์มต่อนะครับ ฟาร์มแป๊บหนึ่ง ฟาร์มฟาร์มโอเคเอาเอสติตบอะไรอะตบ creep ทำไมไม่ใช่ตบ creep ที่มันม่วงทำไม เขาเรียกว่า vanguard นะครับ แต่ก็ตีป้อมอืมหลังๆมีเรื่องมีของมาแล้วก็เริ่มตีป้อมเพื่อให้ไล่กดดันศัตรูให้มากขึ้นแต่ก็เปิด ulti ครับเรือเอาไม่โดนเอ้าผิดเอ้ยไม่โดนเลยงั้นไม่เป็นไรผมเคลียร์ creep ก็ได้ครับ โอเคเฮ้ยนาคอสจะไปไหนน่ะเฮ้ยนาคอสไปไหนไปไหน เอาหนีทำไม นาคอสจะหนีเอาเอาทาร่าอะไรเอ้าอย่าผมต้องหนีแทนโจ๊กเกอร์อุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่นะ เฮ้ยโจ๊กเกอร์เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวรอของมาก่อนเอ้ยและนี่คือฉากที่ที่ผมเข้าแบบมั่วๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมเออ ก็ประมาณนี้ห้ามเข้ามั่วนะครับเอาล่ะตอนนี้ทีมผมเนี่ยก็ได้ไปเอา Dark Slayer คือจำไว้เอา Dark Slayer ทุกเมื่อทุกครั้งนะที่เอาได้ถ้ามีโอกาสนะครับเพราะว่าจะมีโอกาสที่เราจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ชนะได้มากขึ้นนะครับอ่าแล้วเพื่อนเราได้ Dark แล้วครับ โอเค ยังไงต่อครับ เราเปิด ulti ครับเรือไอ้บิลลี่แกคิดว่าแกตีแรงอย่างงั้นเหรอเออเออไอ้ทำไม โจ๊กเกอร์ดูเจอกันโอเคเอาคืนละนาคอสวันดีเมื่อกี้หนีเก่งใช่ไหม หนีเออ <coughs> โอ้ไอเมื่อกี้ตีไปทาร่าเอสซียังไม่ได้ตบเลย easy แล้วเอาละตอนนี้ผมก็ได้เวลาจะดันป้อมนะครับดันป้อมเร็วเพื่อนเพื่อนรีบปัดนี่ดันเร็วนี่ดันเร็วนี่ดันเร็ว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 เร็วเร็วเร็วโอ้ยกาลีมันเกิดแล้วเร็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 วกันดิโอเคโอ้ชนะสักทีนะครับผมและนี่ก็คือการเดินเกมของ yan นะครับ บทสรุปของ yan นะครับผม yan เนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัวละครที่โจมตีต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่องได้ดีเป็นตัวละครหนึ่ง skill ที่สำคัญที่สุดของ yan คือ ulti นะครับสามารถเจาะเกราะได้เพิ่มขึ้นและแรงขึ้นเอาไว้เจาะเกราะตัวแท้งได้อย่างดีหรือ carry ก็ได้ครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการออกของและการเข้า fight ถ้าเราเข้า fight ไม่ได้เราโอกาสแพ้ได้ครับแนะนำว่าให้ออกให้เข้า fight ด้วย skill สองเพราะ skill สองสามารถยืดเวลาได้นะครับและให้ผมทำตัวไหนอีกคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ